ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
ทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะพามาทำคอนเทนต์ นั่นก็คือการวิ่งในห้องสมุด แล้วก็เกียนกับตัว Figure นะ ไปดูกันว่าจะเป็นเช่นไร ไปกันเลย เคยเคยมีคนทำคอนเทนต์วิ่งปะ เอาปะ
อย่าทำนะ
โอเค โอเค พร้อมแล้ว
เล่นเล่นตู้เป็นเวลาพี่ก็เล่นตู้ไง
ไปกันเลยดีกว่า
<laughs> ทำคอนเทนต์เลย ฝึกเล่นตู้ด้วยไป
เราลองวิ่งกันดีกว่า
อ๋อไม่ได้ยินหรอกอยู่ข้างบนขนาดนั้นอะ เจอข้างหน้าเล่มหนึ่ง
เอาดิ เออ ธรรมดา เราไม่ต้องย่อครับทุกคน แต่มันช้านะ ช้ามากเลยนะ
อืมได้ยินเสียงเล่มหนึ่งเมื่อกี้
เอ
มาแล้วตู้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 
อ <laughs>
ฮ่าจริง
ก็ก็ถือว่ายืนได้ก็ไม่เป็นอะไรนะ
มุมอย่างนี้ก็ดีนะแต่คือมุมมันบั๊กอ่าดูดูหนังสือไม่ได้
เราลองยืนดิแล้ววิ่งขึ้นข้างบน เข้าตู้ มา
ยังไม่มา
ไม่มาละ
โถ อุตส่าห์เข้าตู้
เยี่ยใบเกิน
อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยทางนี้
ขึ้นไปข้างบน
ทางนี้ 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 ทางนี้
เดี๋ยวหนูเล่นให้หัวใจอ่ะ
อ๋อไม่มันกลับมันกลับไปแล้วพี่
กลับไปอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
ไม่มาเดินขึ้น
โอ้ยให้ตายเหอะ หาต่อดีกว่า ช็อปต่อ
เมื่อกี้มีเล่มหนึ่งได้ยินเสียง
เมื่อไง
ไปเอากระดาษไหม จังหวะนี้แหละไปเอากระดาษ
จะกระโดดข้ามมาไหม
ก็นั่นแหละ มันคงไม่กระโดดแบบฟูแปะลงบนหัวเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นสไปเดอร์แมนซูเปอร์แมนไปเลย
ไปเดี๋ยวแมนจะไปเดี๋ยว
ก็ก็ได้อยู่นะ เวลาเดินเล่นน่ะ แต่เราต้องดูให้ดีว่าอยู่ตรงไหนอะ
อืมยิ่งมันอยู่ข้างบนเนี่ยโอ้สบาย
เกินไปได้ อืม
ลงมายัง
ไปเลยพี่เลยเออของพี่แล้ว ถ้ามันอยู่ข้างบนก็เดินไปเลยเปิดตู้
ลง มาแล้ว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  มาแล้ว ตึกตึกโอ้ยได้อยู่มงไม่ยาก อุ้ยมีให้สามหัวใจ
โคตรยากหนูเล่น
ไม่ไปเหรอ
ไปเดี๋ยวมันก็ไปแล้วก่อน
แล้วเราจะออกได้ไงอะต้องไปก่อนเหรอ
ลองไป แล้วอย่าเพิ่งเอาไม้เข้ามานะ
เหรอ
อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะมาเดินมาเดินล่องนะ
แล้วถ้าเราออกไปแล้วเราเดินเข้ามาใหม่อะ
หมดแล้ว ไปก็ตายไง ถามแปลก
เรามัน อยู่ไหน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  อยู่ไหนจ๊ะที่รัก
ต้องไปดูด้านบนแล้ว
ขึ้นไปดูด้านบนแปลว่าตรงนี้หมดแล้วแน่เลย เนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลย
นี่เราก่อนเราก่อนดิ
เราควรหลบก่อนเหรอ
กล้องเลยเปิดกล้องเลย
เราเกียนเราเกียนอยู่แล้วลูก ประตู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 ไม่ตามเหรออุ้ยได้ยินเสียง
ไกลเกิน วิ่งหนีไปตลอด พี่พี่มันมา
เข้ามาแล้ว
พี่มัน
มาไหม
มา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 
โคตรเกรียนอะ ตึก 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 ตึก
เกม Roblox
อุ้ยเร็วมากเร็วมาก หลังๆเริ่มเร็วมากเลย เริ่มเร็ว
แขน
แม่มันไปแล้วมันไป
ยังยังไม่ไปอ่ะมา
เราเกียนอยู่แล้วเดินไปเลย อยู่ไหนอะ
เป็นหมดแล้วหรอ หมดแล้ว
อยู่ไหนนะ ตรงนั้นเนี่ยเลย จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ตามแถวนี้ไม่มีแล้วเหลือแต่ข้างบนแล้วไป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 
เราต้องไปเกียนตู้หน้าบันไดก่อน
มายังมายังมายัง มาแล้ว เฮ้ยเอ้า เอ้าไม่ตายเอ้า ติดตู้เหรอ เอ้า แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
นึกว่าตายซะแล้ว
นี่เรา เราไม่ได้ตั้งใจเล่นกันเลยเหรอเนี่ย
คือความโชคดีแปลกๆนะเนี่ย ทำไมเวลาเราตั้งใจเล่นเราตายเวลามันมันง่ายจัง
ใช่ ไปสิจ๊ะถ้าเราออกไปแล้วเข้ามาใหม่อะน่าจะไม่ทันอะ
น่าจะโดนตัว
อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนแปลว่าอยู่ข้างบนหมดแล้วนะเลย
แอบตู้แอบตู้หน้าบันไดไหมแล้วก็รอมันไปแล้วก็ค่อย
เจเอทุกคนเฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ยกลัวตีลังกาข้ามมา อุ้ยอันนี้ใกล้เกินใกล้เกินอุ้ย อ้าว ถ้าออกไปอ่ะ
ไม่ที่เรา
มายัง
ลงมามันลงมา
ไปไหนอะ
เดินไปห้องฝั่งข้างบนงั้นเราขึ้นข้างบนเลยไป
ตึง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 ไป
ไปเลย
ไปเกียร์ต่อ
ข้างหน้าเล่มหนึ่งข้างหน้าเล่มหนึ่งกลับไปก่อนกลับไปก่อน
ไหนอะ
นี่
ไหนไม่ได้โอ้ยนั่นไง
นู่น ไปอีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่ง โอ้รวยรวยรวย
แล้วมันขึ้นมาแล้ว
ครบยังพี่เล่มหนึ่งโอ้ย
ไม่ ไม่รู้เป็นหนึ่งนั่งก่อน
มีตู้มีตู้
ตั้งใจเล่นก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งเข้าตู้เราดูก่อนเราครบยังหก สอง สามขาด X อะหกสองสาม
ถูกไหม
แล้วก็ขาดอันสุดท้ายด้วย ขาด X ก็หกเหลี่ยม
อ๋อไม่แต่ว่ามีตู้ข้างหน้าตรงนี้เล่มหนึ่ง
หนึ่ง สี่
นี่ดูหน่อยตู้ตรงเนี้ยนั่นไงเห็นไหมเล่มเนี้ย
เดี๋ยวพี่พี่มองแบบนั้นพี่ไม่ค่อยรู้หรอกต้องเดินไปไกลๆนี่ไง
เดินหยิบเลยนั่นแหละ
อะไรเป็น X
ที่มันกำลังขึ้นมา
มาสิ มาสิ
ชั้นนี้น่าจะเหลือเล่มหนึ่งพอดี
มีมีมีนี่ไง <laughs> เฮ้ยทุกคน
มุมเดิมมุมเดิมไม่ตั้งใจเล่นแล้วเนี่ย
ใช่เวลาเรา
เออเราแม่วิ่ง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 
ที่คานไปไข่เลยก็ได้มั้งเพราะว่า
วันหนึ่งพี่ต้องพิมพ์ก่อน
ไม่มามุม
แม่วิ่งอ่ะโอ้
อะไร หก
ทำไมกางเกงน้องไปคิตตี้อ่ะ
หกสองหกสอง หกสองหกสองสามหกสองสามสี่เจ็ด แป๊บหนึ่งพี่ขอพิมพ์ก่อน หกสองสามสี่เจ็ด
ทำไมต้องพิมพ์อ่ะ
จะได้ไม่ลืมไงน้อง
แต่หนูก็อยู่ข้างล่างพี่นะ
เรายืนเรายืนใส่เลย หก
หกศูนย์ หก
สอง
สามสี่เจ็ด
สาม
สาม
สี่
สี่
เจ็ด
เจ็ด ทุกคนเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเรายืนรอมันจะเป็นยังไง
เล่นด่านห้าสิบนะ อ่ะปิดปิดเองเล่นด่านห้าสิบโดยการที่ไม่ต้องย่องไม่ต้องย่องนะวิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งเกียนอย่างเดียวเลยเราก็ผ่านมาได้นะทุกคน เป็นไงบ้างคะทุกคนพี่ก็จบไปแล้วนะคะกับด่านห้าสิบโดยเราวิ่งทั้งแมปเลยนะก็จะมีนั่งยองช่วยแบบว่าจะใส่รหัสอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ถามว่า สนุกไหมสนุกนะพี่ก็ ไม่รู้มาก่อนนะว่าวิ่งได้พี่ก็คิดว่าสามารถนั่งได้อย่างเดียวนะคะแล้วก็เข้าตู้ก็เข้าตู้ครั้งแรกเลยก็สนุกดีนะคะก็ไม่ได้ยาก แต่เราต้องมีสติประมาณนั้นค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ